สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนการถักแขนควบนะคะ ควบลงไปที่ตัว เริ่มเลยนะคะ อันนี้เราจะทำที่แถวสุดท้ายของตัวนะคะ ตามแพทไปเลยนะคะ แพทบอกให้ 3x นะคะ 3x และ 3x 3x บนแขนนะคะ บนแขนก็คือแขนตัวนี้ แขนเราแถวสุดท้ายเราจะเป็นได้ 6 หลักนะคะ เราก็จะทำให้เขาเหลือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือ 3x นะคะ 3x บนแขนทำยังไง แล้วก็ให้ตะเข็บเขารอยต่อเขาอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จิ้มไปตรงไหนก็ได้ที่เขาจะเป็นกึ่งกลางนะคะ แบบพับไปแล้วนะคะ แล้วจิ้มที่แขนแล้วหลักที่ 1 นี่แบบนี้ ที่ 2 แล้วก็มาจิ้มที่ตัวต่อนะคะ เป็นหลักต่อกันมาเลยนะคะ นี่ แล้วก็ดึงทะลุผ่านแขนนะคะ เป็น X เหมือนเดิมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ X เหมือนเดิมนะคะ หลักที่ 2 จิ้มที่แขน แล้วก็มาจิ้มที่ตัวเหมือนเดิมนะคะ เป็น X เหมือนเดิมนะคะ นี่ และหลักสุดท้ายนะคะ 3x เขาจะพอดีกันเลยนะคะ เพราะว่าหลักเขาแบ่งครึ่งแล้วเขาได้ 3x พอดี แบบนี้นะคะ เนี่ย ทีนี้เวลาที่เราไปประกอบตัวแล้วอะ เราก็ไม่ต้องมาเย็บแขน เพราะว่าแขนเขาอะจะเย็บยากพอสมควรนะคะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้ เพราะว่าช่วงคอเขาจะแคบนะคะ มันจะเย็บยาก ทีนี้ก็เลยทำคิดวิธีนี้มาเพื่อให้เราประกอบง่ายขึ้นนะคะ การเย็บคอก็ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ